โอ้โห สู้ไม่มีเลี้ยงอุ้ย
เก่งเลยเก่งเลยเดี๋ยววิญญาณอยู่ในห้อง
โอ้เวลาดูเป็น โอ้ย
อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและพฤติกรรมที่ทำตามควรเรียกผู้ใหญ่มานั่งดูด้วย
สวัสดีครับพบกับพวกเราฮาละจุกวันนี้มีแขกรับเชิญมาน้องเต้
สวัสดีครับผมเต้วันช็อปครับผม
ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมโป๊กเกอร์สุดโหดจะโหดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูนี่มีอุปกรณ์สเก็ตบอร์ด หมัด ถาดท่อแอร์ นี่เราไปดูกันว่าโหดแค่ไหน มาเราจะมาอธิบายเกมการเล่นกัน ไตของทุกคนเนี่ยคนละ1ทีเราจะเล่นสูงสุด3ตา แล้วก็มีไตอ่ะสูงสุด5ทีเข้าใจปะกูอธิบายเองกูยังไม่เข้าใจเลยเดี๋ยวลองเล่นกันเลยเริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
พูดคำนี้กับกูนะ
ลีลาดิครับ
เริ่มจากน้องเต้ครับน้องเต้เกมมาก่อนเลยครับ เกมมาก่อนเลยน้อง
2 ที
2ตาม
เฮ้ย2พอหรือ พอหรือจ๊ะ
ตาม
ครับ2
แล้วเปิดเลยดีกว่า
เปิดเลยเปิดเลย
ไม่ต้องรีเรา
เฮ้ยคู่หนึ่ง
คู่แปด
โอ้โหนะครับ
คู่10
คู่10ครับเอาแล้วครับ1ครั้งนะครับ
แจ็คคู่
ตอนนี้เมื่อกี้เราเล่นไปนะครับเกมแรกตอนนี้คนที่โดนคืออาจารย์นิว
โชว์อาวุธหน่อย
อาวุธที่เราจะเลือกกันนะครับนี่อาวุธแต่ผมมาเลือกอันนี้มาตะโปเทเลโก12 ดอกวันนี้โดนแน่
ผมชอบอะไรแบบดังๆ
เฮ้ยตีด้านไหนตีให้ถูกด้านนะ มาเริ่มเลย
ต้องเล่นให้หนัก
เริ่มเลย
สามทีสามที
สามทีสามที
มันน่าจะจุก
อันนี้หนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้ ไม่ต้องเก่งครับไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
เคยดู Angry Bird ป่ะ
เอายิงยิงที่สูง
เอาแต่ละเลเวล
เลเวล
เลเวลแรก
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
เอาเลเวลสอง
โอ้ย เสียงมันเล่นเนี่ยเสียงมันเล่นเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมันยังไม่สุดป่ะ
โอ้ย
มันไม่สุดเนี่ย
ดึงนี่
ไอ้นี่ไม่ว่ามันเฉียงเลยกูอ่ะ
ให้เตรียมใจก่อนหนึ่งสองสาม อันแรก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไร ฉันรับได้ทุกอย่าง
นี่ลูกศิษย์อันนี้ลูกศิษย์อันนี้ลูกศิษย์จาน
บอกเลยนะครับไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีพี่ไม่มีน้อง
เกมคือเกม
เบาๆก่อน
โอ้ย
เบา
นี่เบาใช่ไหมเนี่ย เบอร์สองไงเบอร์สองเบอร์สอง
กูกลัวด้านนี้ได้ไหม
ได้
ขึ้นหน้าเลยได้เลย
ขึ้นหน้าขึ้นหน้า
สวัสดีครับ
เจ็บแปลบขึ้นมาทันที อกหักใช่ไหมอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวอันเนี้ย
มันตะปู
เดี๋ยวขอลอง
แน่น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  เฮ้ยมือหักนะกูเตือนไว้แล้วนะว่ามือหักนะ
ก็มันมีแต่ไขมัน
เลยลองเนี่ยลองเดี๋ยวลองดูก่อนถ้าทีแรก มึงบอกเก็บแล้วก็เบาๆเลย
เรื่องแรกเอาเรื่องแรกก่อน
เรื่องแรกปุ๊บเงี้ยวะเนี่ยเอามือออกมือออก มือออก ถึงก็ตายนะ
แล้ว
มันไอ้นี่มันเองอ่ะ
มือออก
แล้วมันจะกล้าเล่นเกมต่อไป
มือออกมือออกโอ้ยมือออก
ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยเจ็บต้องขัดมัน
ยังมือออกทะลุมือนะบอกเลยนะ ทะลุมือ ออก
ไอ้เหี้ยมึงโกรธอะไร
แล้วมันเลย
お前はもう死んでいる。何？
อย่าดื้อกับพี่พี่บอกว่าอย่าดื้อกับพี่ไง
ก็วันนี้นะครับก็กลับสวัสดีกันทุกคนนะครับผมก็ลา
ยัง
จะไม่ลาจะไม่ลา จะนั่นเข้าเกมสองเลยดี
เข้าเกมสองเลยครับดู
มีจุกทำไม รู้เรื่อง เนี่ยคู่หก
คู่หกหนึ่งตัว
ตัว
ไว้โทษทีผมให้คู่น้อยนะ
โอเค
คู่น้อย
คู่หกคู่แหม่มโอ้โหครับผม
แต่ได้ผมขอยืดกล้ามเนื้อก่อน
นี่ครับคนหมอบโดนไป แล้วเนี่ย
จะเข้าหน้าเลย
เสียงดังฟังชัด
ไอ้สัสมันก็ดีก็ดีเหี้ยขวาเลยเหี้ย
เหี้ยเข้าท้องไอ้ถูกนึกปีก
เดี๋ยวให้เขากัด
กูดัก
กับนี้หน่อย
กูดัก
กัดหน่อย
โหดไหมคะท่านผู้ชม
เข้าตาเข้าตาเลยเมื่อกี้ สัตว์ตะกล้องถ้าตะกล้องเห็นเมื่อกี้นะ
เฉียวหน้าอาจารย์
ของนี่
โอ้โห
เข้าหางตาเลย
คลิปเลย
เอาไปคลิปไหม
คนต่อไป
อ่ะหมอบ
เอาของอันเลย
เพิ่งตีหน้าไอ้เหี้ยแสงปึ๊บ
เมื่อกี้
ปึ๊บเลย
ระฆังวิ่งเต็มเลยระฆังวิ่งเต็มหัวเลย
เหมือนแฟดมันเข้าตา
ตีเบาๆแล้วเมื่อกี้เราพวกกันเนาะ
ตีกูมากเลย
เฮ้ยจำไม่ได้ตีผม
เอ้ยไม่เป็นไร
มันเบาอ่ะเบาอ่ะเปลี่ยน
โอ้โห
นี่แหละ
อันนี้เหรอ
ตีกูเสียงดังเลย นี่แหละ
อันนี้คล้องได้
คล้องไหนไม่
เฮ้ย ไม่ใช่ง้างอย่างง้างอย่างนี้ดิอาจารย์เจ็บ
เออ
เอ็นตัว
ตบเป็นจะไม่เจ็บ
เป๊ะเอาเลย
ไม่อย่าดูดีๆนะอย่าเป็นสันมันนะ
เดี๋ยวอาจารย์เวลาเราตีผู้อาจารย์เขาจะขอบคุณ
อ๋อขอบคุณด้วย เราตีเช็ดได้ไหม
ได้
หรือว่าอย่างนี้ดิ ตีเช็ดดีกว่า
โอ้โห เที่ยว
น่าจะสั่นนะเมื่อกี้
แม่
เมื่อกี้น่าจะสั่นนะ ทำไมเหงื่อแตกอ่ะ ไปทำอะไรมาเนี่ย
ตื่นเต้น
อันนี้รอบสอง
นี่นะครับรอบสอง นี่วิถีนักสู้ สู้ไม่มีเลี้ยงอุ้ย
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> พี่บอกตรงๆ
อันนี้นับไหมเนี่ยอันนี้นับไหมเนี่ย สู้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 ใช่ไหมสู้สู้โอเคสู้สู้
หนึ่ง
หนึ่งนะครับ
ไอ้ออกหน้าบ้านไปได้ไหมเนี่ย สอง
สอง
เอาเก่งเลยเก่งเลยเดี๋ยววิญญาณหลุดไปห้องนู้น
สามแล้ว สองสิ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้น้องอีกสามก่อนนะคนละสามก่อน
คนละสาม
แดง
เดี๋ยวมันต้องโดนหมัด เอาเจ๊สามที่
ไม่มีเกรงกลัวเลยนะครับ
ได้รู้เวลาดูเป็น
โอ้ยน้ำไหลๆอะน้ำไหลๆ
เลือดหรือเปล่า
โอ้โห
เลือดไหลไอ้สัส เลือดถึงจะไหลเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห เท่าไหร่หนึ่ง
สอง
สอง
อดทนไว้
เฮ้ยหลับแล้วหลับแล้ว เช็คก่อนเช็คก่อน
เก่งรอเลย เก่งรอเลยไอ้สัส เอาพี่ลองประมาณ 10% ก่อน ปุ๊บ
เฮ้ยยังไหวยังไหว
สัก 50%
50 อู้
50%
โอ้ย
อันนี้
น้ำตาไหลทำไมวะ
อันนี้เก่งเลยมันอาจจะไปถึง 100% แต่ไม่ถึง
ไอ้เหี้ยตามช่างก่อนโบกกำแพงโบกกำแพง
ยืนเก่งเลยเพราะมันเนี่ยเราเหยียบมันเดี๋ยวกระเด็น
Dragon Ball.
น้ำแตกกันทีเดียวเลยครับท่านผู้ชม
ไอ้สัตว์
น้ำแตกเลย
เลือดกระเด็นเลยเหี้ย
โอ้ย แต่กล้องครับซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับนี่ครับ แดงจริงครับเจ็บจริงครับ
โอ้ย
ไอ้สัตว์เลือดกระเด็น
รู้ยัง
กูต้องมาเล่นเหี้ยอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ไม่อยากให้จับดูไพ่หรอกกูอยากให้จับดูหน้าคนเนี่ย
เกมแรกมี6กับ8เนี่ยเกมไหนพี่ โอเคเลยเอาเลยใส่ไป2แล้วที่สุดท้ายมันก็คืนได้ทีเราไปเยอะไม่ใช่เหรอ
คู่สอง
โอ้ย8 เลี้ยง
คู่สองอุ้ย
โอ้ยเหี้ย
เลี้ยงครับ
โอ้โห ไม่เรียงไม่
4
ไม่เรียงไม่เรียงไม่เรียงขาดหก
เรียงไม่มีหกโอ้โห
ขาด 6นะครับโอ้โห
ตายห่าแล้วโทษทีมีเอ็ดเฉยๆ1 2 3
1 2 3 4 5
3 4 5โอ
โอ
โอ้โห
้ ยมั้นเลียง
เขาเรียกว่าเรียง
มันเลียง
โอ้ my god
จบเลยครับ อาจารย์
ไปดูกันนะครับวิญญาณจะออกจากร่างไหมรอบนี้
อาจารย์โดนอีกแล้วครับ
มีหลุดล่างนั่นแหละครับผม
ถ้าเป็นตาที่แล้ว ตายแล้ว
นี่ไงครับรอบสุดท้ายสายหมอบทีเดียว โอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ยเอ้ย โอ้ย ต่อไป
วิญญาณมันเตรียมออกจากร่างเลย
หมดคอแล้ว
คนมันห้าวครับคนมันห้าวครับ
อันนี้สายสู้ครับสายสู้
สายสู้สายสู้
เฮ้ยสายเลือดสายเลือดนักสู้
เอาสายเลือดเหรอ น้องขอมา สายเลือดก่อนเอาไป3 ที เดี๋ยวมันโดนเก่งรอเลยดูว่าไกลวะล่ะไกลวะล่ะดู
นี่
เฮ้ยบอล วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปหนึ่งวิ่งไปหนึ่ง
เสียงดังฟังชัด
ดึงไปยาวๆดึงไปยาว
นี่เห็นปะเหมือนผม
โอ้ย
สะใจกันเลยทีเดียวนะ
โอ้ย
เฮ้ยบล็อกเจ็บนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวมีสัญญาณติด
ไอ้นี่มึงไม่ติดเลย
5 ทีนะครับ ผ่านไปแล้ว3ผ่านไปแล้ว3
มันก็ต้องลงมืออีกแล้วดิครับผม
เตรียมออกจากล่างเลย
เหลืออีก2 ทีใช่ไหมครับเอ้ย เอ้ย เอ้ย
เตรียมออกจากล่างเลย ออกจากล่างเลย
1 2 3
เตรียมออกจากล่างเลย
เป็นไงครับเกมนี้ โหดไหมโหดไหม โหดไหม
สายเลือดนักสู้
ทำหนึ่ง
จุดจบนักสู้ไหม
ใช่จุดจบนักสู้
ผมมาเพื่อสู้ครับผม
ทำไม่อยากเจ็บตัวอยากได้ตังค์อยาก เล่นเกมโป๊กเกอร์อย่างนี้เข้าไปที่ Sexy Fit ฝากง่ายถอนไวอย่าลืมนะครับ Sexy Fit add กันยัง add กันยัง add กันยังพวกมึงอะ add กันยังมึงจะได้ไม่เจ็บตัว
เดี๋ยวนี้กลับไป add
ได้เลย
อะไร
add อะไรนะ add อะไร
Sexy Fit
ถ้า add Sexy Fit จะได้ตังค์ แต่ถ้าไม่ add Sexy Fit
จะเจ็บตัว
นี่ นี่แดง
นี่ดูครับคิ้วอย่าลืมนะครับ Sexy Fit ฝากไว้
โชว์รอยแผลแก้ว
เปิดเลยกู
โชว์รอยแผลตลอดโอ้
โหเลือดถ้าไม่อยาก โอเคครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วถ้ามีคอมเมนต์อะไรมาให้พวกเราเล่นก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ
คอมเมนต์เลยครับคอมเมนต์เลยครับผม
ฝากช่องเราไว้ด้วยนะครับ